เจ็บขี้ไหม เอ้ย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  เจ็บขี้เปล่า เอ้ย เอ้ยคุยเก่งรู้ดอ ขี้ก็ไม่ขี้มาสองวันแล้ว แต่วันนี้ไม่งองแงใช่ไหมคะเฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 น้ำลายย้อยต้องใช้ผ้าพันคอแล้ว ต้องใช้ผ้ากันเปื้อนแล้ว เออเสื้อเปียกหมดเลย เสื้อเปียกหมดแล้ว เอ้ย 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 คุยตะมุตะมิจริงๆ ลูกสาวใครไม่รู้ ตาก็นิดนึง จมูกก็นิดนึง ปากก็นิดนึง เอ๊ะ